ครับวันนี้นะครับเรามาส่งมอบรถคุณภาพดีกับเต้ไพสารีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่เขาอยู่ถึงปากช่องนะครับ แต่ไปออกรถถึงสระบุรีนะครับ ที่เต็นท์ไพสารีเจริญยนต์ เดี๋ยวมาถามพี่เก่งกันว่าทำไมถึงไปออกรถที่นู่นแล้วไปเจอรถคันนี้ได้ยังไงนะครับ พี่เก่งไปเจอรถคันนี้ได้อย่างไร ไปเจอเต็นท์ไพสาลีได้ไง
ก็ขับรถผ่านไปเฉยๆไม่ได้จงใจที่จะไป จะไปเอาพอดีขับรถไปเห็นถูกใจ
ครับ
ก็เลยแวะเข้าไป
แวะเข้ามาดู
เข้ามาดู
แล้วก่อนหน้านี้ไปดูที่ไหนมาไหมพี่
ก็หลายที่อยู่จ้ะ
แต่วันนั้นไปไม่ได้ตั้งใจแต่เข้าไปปุ๊บถูกใจเลย
ใช่ค่ะที่ดูที่อื่นมาก็มันก็ไม่ถูกใจนะ มันก็มีอะไรอ่ะ มันไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเนาะ
อืม
คือรถอยู่ที่ไหนก็ช่าง แต่ถ้าถูกใจก็คือ มันใช่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วบังเอิญนะไปเต็นท์ไพสาลีแล้วถูกใจ เพราะว่ารถมันสวยจริง
ขับรถเตลิดแล้ว
ๆตะเลิดจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมพี่
จะเลยค่ะ
จะกลับปากช่องแล้ว ก็ไปดูรถช่วงเย็นนะครับ แล้วก็จบเงินสดกับเราไปนะครับ เคสนี้นะครับ ก็รถคันนี้นะพี่ทางไพสารีเจริญยนต์โดยเสี่ยลีนะครับ ดูแลเรื่องของเหลว ถ่ายมาให้พี่ใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็แม็กยางใหม่ แม้กระทั่งผ้าเบรกจานเบรกอะไรพวกนี้พี่ดูแลใหม่หมดเลย ภายในสปาให้ใหม่หมด ก็พี่เก่งใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ ก็เป็นไงบ้างพี่เห็นรถวันนี้กับวันไปดูก็เหมือนเดิมไหมถูกใจ
เหมือนเดิมจ้ะ
สวยไหม โอเคนะ
โอเค
ประทับใจนะพี่นะ การบริการจากทางเต็นท์เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีมากค่ะ อืม ดีมาก
ดีมากโอเค
ยอด
ก็คันนี้จบสดไปนะครับ บริการส่งฟรีด้วยรถสไลด์นะครับ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เก็บแวตลูกค้านะครับ เงินสดนะครับ <laughs> แล้วครับก็ให้พี่เก่งฝากบอกอะไรกับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ที่อยากได้รถมือสอง แนะนำมีอะไรแนะนำเขาไหม
ก็ไม่มีแต่ว่าก็ไพศาลีเขาบริการดี แล้วก็อะไรอ่ะ เขาก็เป็นกันเองเขาน่ารักทุกคนค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยพี่ ก็ในผมนะครับ ตัวแทนของทีมงานไพสารีเจริญยนต์สระบุรีนะครับ ก็ยินดีดูแลนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ดูแลเต็มที่นะครับ ก็หวังจะให้ลูกค้านะครับ ทุกๆคนที่ไปดูรถแล้วไปออกรถจากไพสาลีนะครับ ประทับใจนะครับ คือออกรถทั้งทีเนาะได้รับรถก็อยากให้ลูกค้าประทับใจ แล้วก็ชอบในตัวสินค้าของเราก็คือรถยนต์มือสองของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ กับ เต็นท์รถไพสาลีเจริญ <laughs> พูดผิดพูดถูกเลยไพสาลีเจริญยนต์สระบุรีนะครับ ก็นึกถึงรถนึกถึงเรานะครับ ส่ง
ไพศาลี
ใช่ครับไพสารีเจริญยนต์ นึกถึงรถนึกถึงเราครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับพี่เก่งกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ